ลงมาเด็กๆลงมา
ลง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  สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อค่ะเด้อ
สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋าพบพอกับบ่าวหมีคือเก่าแล้วก็เด็กๆมื้อนี้ก็มีโอกาสได้อยู่ น้ำกันอีกแล้วหลังจากที่ พากันหายหลานสาวกับไอ้หลานชายกับหลานไพ่ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านคุณแม่พากันมาแต่เอาน้ำ ไปซื้อน้ำน้ำเบิด ก็เลยมาว่ามาแวะบ้านคุณแม่พี่น้องจ๋า มากับ
มาเฮ็ดจังอะไร เจ้า ประเภทเป็นบ้าใจนั่นที่ชาวนากับชาวต้อยอาจารย์เพิ่นว่า
โอ้
อยู่ในตูบน้อยเนาะอาจารย์
ไปสิได้ไป
เอาไว้ว่าเราเปลี่ยนแห้งเพราะเขาขึ้นภูเขากับเว้น
บ่ได้ไป
สบายดี เมื่อบ้านเขาก็มา
อ่ายายบ่เห็นออกหน้าซองมือ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวซะอีก
ไปเที่ยวน้ำยาคูเงินมัน
เที่ยวเที่ยวใช่เที่ยว
เชื่อใช้
ไปเที่ยววัด
มันเนาะ
เออ ไปถามทางไป
เที่ยววัด เอาไปใส่เลย
เอ้ยไปวัดอาจารย์แก้ววันที่สิบเจ็ดนี่ไปส่งด้วยร้อย
เรื่องของเรื่องพี่น้อง
ไปเบิ่งอาจารย์แก้วน้องคุณ
ลงอยู่ไส
สาเหตุที่มาแวะบ้านคุณแม่นี่
ไปแว่รักสามเนี่ย
เออ
เคยยังปฏิบัติธรรมบ่
น้องน้ำคุณน้องน้ำจันทร์นี่
เพิ่นนะเพิ่นสิลงไปผู้
หมากตาล
เดินทุดงลงไป
หมากตาลดกโกนโพนอยู่
ดูกรีร้อย
มันแก่แล้ว
ไปทุดงเลย
สิพาอันพ่อน้องเมยมาขึ้นหมากตาล
ไปปฏิบัติแก่
นั่นเด้
แก่แล้วบ่
แล้วบ่จักเนาะ
อันไม้ที่ก้ายขึ้น
แก่แล้ว
ไม้ที่ก้ายขึ้นในโกมกม่วง
มันเก่าคืน
หมากตาลโพดโพ
โตว่าจะไปไปเลยที่ น่ะว่าไปได้ได้บ้านบ้าน
ทำบ่จ้ะทางนี้สิทากิน
มามามา
คุณสิทากินทำบ่ ดกอะไรคนโพนนี่
เออมันดกดก
ดกเนาะ เอาอันในหน้านั้น
หมักตาลคุณแม่ เมื่อก่อนมันมีหลายต้นนะพี่น้องตัดเนาะมันไก่เฮือนก็เจ้า เพราะว่าเฮือนข้างๆนี่ ป๊าดโถ่ อิหยังสู ฮะ อิหยัง
นี่
ง่ายกว่าไอ้วัน
ลำ
เอา
อืม
ทำคา
โพดหลายสูให้วัดแท้มือคานะ
โอ้ย
โอ้คาไอ้วันนี้ไง
หน่อไม้กระเตี้ยคือไอ้วัน
เออ
ง่ายกว่าเขาอีก
หน่อไม้คุณแม่นี่สองหน่อบักง่าย
ปลาลำบางใหญ่นี่ฮะ
เพิ่นทางทิ่มน้ำพี่น้องอันนี้มันหกแล้วเพิ่นทางกระจันเองกระติ
เมื่อก่อนนะมันกะลายแล้วตัดประจำบ่ค่อยให้มันป่งลาย
น้องพี่เกิดใจออกเด้อออกเด้อ
มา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  มามา
ให้สิขึ้นนี่แหละ
นี่แหละ
ตาวัน
บ้า ระเบ้าใช่ไหมเออวัน
ขึ้นมักอาตาลก็ขึ้นในก้นมักต้นมักม่วง
เออเห็ดใหม่ไก่ไปจีระเบ้า
ไปแล้วสิมีไหมถ้าขึ้นในต้นมันน่ะมันขึ้นบ่ได้เด้มัน
เดี๋ยวมาลากขึ้นนะ
ใบมันช่องซ่องอยู่
แต่พี่มันมีแต่อันแต่เรียงวะ
จับดีเด้อ
ถ้าคุณได้ต้นอันนี้
มัดดีบ่ในเหงามันระเบ้า
ไผสิเอาไปข้างนอกไปทาเก็บ ไว้ไว้
มีจีดี
นี่รอดเอาก็ได้
เดี๋ยวมันตกเลย
ชัยมอนชัยมอนเมยมาพี่เมย
ไอ้วันแห้ง ไอ้วันแห้งแห้งกันไปใกล้
ปกติอำมาลาสิมาขึ้นแต่นางยังบ่ว่าง นางก็ขึ้นได้แต่ว่าจับงาม่วงแล้วก็จับงาตาลไปเลยเนาะ พูน ตัดลงตัดลงมันหลาย เบิ่งเด้อถ้าถ้าอันอ่อนบ่ต้องตัดเด้อ ตัดเอาตัวอันที่มันแก่พอกิน
ย้ำออกเด้อลูกเด้ออย่าพอเข้ามาเด้อ
อย่าไปใกล้เด้อเด็กๆถ้าไปเก็บเธอเดียว
ไอ้วัน
เป็นตะสะอ่อนนะพี่น้องมักตาลหลายหลายคะแมนอัน คืออยู่ไทยขายได้นะ ได้เป็นพัน
ออกนะจ๊ะ
ลูกหนึ่งก็สิมีอยู่ สองเม็ดสามเม็ดถึงสี่เม็ด ฮึม
อย่าพาเข้ามา
ฮึม
เชียงเจ้าวัน
ฮึม พอตัดเป็นแซงเป็นแซงลงแซงหนึ่งก็หลายลูก
ได้รถมันไอ้วัน
ที่อันนั้น ที่ควันมันขาวๆมันต้องตัดเด้อมันอ่อน
การถ่วงไม่ว่าเลยวันนี้
บ่แก่บ่แก่มักพร้าวมักตาลเฮาเป็นมักตาลมีพันธุ์ใหญ่ มักตาลนี่มีอยู่สองพันพี่น้อง อ่าพันธุ์ใหญ่เนี่ยหน่วยอันใหญ่ๆดำๆบ่แก่ถ้าพันธุ์หนึ่งนะเขาเอิ้นมักตาลเขาเอิ้นมักตาลควายใช่บ่นี่แล้วก็สิมีมักตาลงัวใช่บ่ เขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้น
แต่มันหมากใหญ่
มักตาลงัวนะมันสิหน่วยแดงๆหั่นเด้หน่วยน้อยแดงๆนะคือมันแก่แล้ว คันมันดำซั่นนี่กินบ่ได้แต่อันนี้มันยังบ่ทันแก่ดำนี่
เขากินน้ำ
ฮึมป๊อดแตกโคบโคบ ได้เป็นขั้นรถพุ่นนะ ทั้งเบิดน่ะเป็นประมาณอ่า
หลายเถอะ
โมเมนต์สามสิบแซงเหรอ คุณ
หาชิบแข้ง
ฮึม โอ้เสียงสวรรค์ห้องอายอายฮึม
ผมเป็นหมึกตาลท่วมแล้วเลยบ่
หมดแต่อัน
โมเมนต์มักตาลทับแล้วตีวันเสียงเอ้ยเอ้ย
ไอ้วันท่วมหมึกตาลท่วมไอ้วันเลย
ตัดลงตัดลงเนาะ
ตาลเลยดี
อันนี้ก็เอาไปกินพี่น้องบริขายหรือว่าไปแจกเขาแถวนั้นแหละ ฮึม
เสียงไอ้วัน
ก็จะกินแบบสะใจแล้ว
กินไร
ขวัญขาวๆมันต้องตัดนะมันอ่อนเนี่ย ตัดตาดดำๆ
ข้างถึงเนาะดกดก
บ่แล้วก็มาจอบอ่าเอาประจำ
ปีนี้ก็สิเขามาเอามันบ่จ้ะ
อืม ขวัญมันอยู่ในมันตัดยาก ห้องตัวอ่อนมันทับทับไว้เด้มันหลายโดกโดก มันสิโดกส่วงยามนี่แหละ ว้าว ซีมอนมาหับไว้ไว้มันตกแล้วมันแตกนี่นะ ถ้าหับโอ้พระเจ้า
หาเราแดงมาแก้แล้วมั้ย
โอ้ โอ้ โอ้ยมันสิถึกหัว โอ้
ลงมาหมักเดียว
มันสิหมากเดี่ยวว่ามันแตกออกจากแซงมัน โอ้โคบโคบอุ้ย
มาลกจะงาไหม
โอ้ยอันนี้นะพอได้กินมันบ่ได้แก่เด้อลอยมันค่อนข้างอ่อนพุ่น มักตาลเฮาเออถ้าขวัญมันคาวแล้วมันคือมันอ่อน
เนาะ
โอ้ม
เฮ้ยหมักตาลแตกมือแรก
โอ้มอยู่ข้างนอกพุ่น เป็นคันรถอ้าวโยเอาพระเจ้าเอาจวดจวด ออกเด้อทำ
ทำเอาไหม
เพิ่ม ข้างนอกนอกเพิ่ม ฮึม ฮึม ว้าว โอ้พระเจ้าจอด อันนี้คือมักตาลเด้อพี่น้องมักตาลโอ้ยมันจะค่อนข้างยังอ่อนเนี่ยอันนี้นะ มักตาลต้นนี้มันเป็นมักตาลพันธุ์ใหญ่ ถ้าควันขาวๆแล้วคืออ่อนนี่ อันนี้คือคือค่อนข้างอ่อนนี่ อ่อนโพดแต่หน่วยดำๆนี่นะบ่แก่ ดำๆหลังแตกนี่บ่แก่ เงียบออกไปซัว เป็นลำรถ โดกโดกแต่ว่าบริตัดเบิด ฮึมฮึม หับแม่วันมาหับ หนีไปยังพุ่น ฮึม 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 ฮึมฮึมโห
ได้รถหนึ่งอันนี้นี่นะ
บริตัดเบิดอันนี้นะยังบักหลายๆหนึ่ง เอาแต่แซงที่มันแก่
ข้ามตาลคายซิมอนบัดนี้เฮา
ฮึมไปเลาะขายเด้อสัว
เฮ็ดน้ำบักตาลหวานลอยแก้วอีก
เออเห็นบักตาดหวานขายซะ ฮึม
พอประวัติคือมีน้ำยังอ่อนเนาะ
มันอ่อนแล้วพ่อพ่อเอาแต่พ่อกิน มาเก็บวัน สิเก็บเลยท่าหับ
หลายโพดโพบดแล้ว พอเลยเด้อ
อาโยนเข้ามา
วัน
โอ้
ยังเอาเกี่ยวมาเขาไม่ลูกกิน
เอาให้บ่เอามาให้ขนมนะเบ้า
เป็นไหม ฮะ
บอกกี้ยังออกเด้อ
ว้าวไม่เอายังมีอีกอยู่เด้อ อ้าวเยอะเยอะโอ้พระเจ้า
โอบน้ำกับตัก
เบิร์ดละบ่
ข้างในแล้วมันหาขวัญบ่เห็น
ขายจ้าขายก็ขายแลกก็แลกเอา
ยังขายอยู่ค่ะตุด
พอแล้วเอามามามาเก็บเด็กน้อยเด็กน้อยไม่ใช่ล่อแดงมีบ่ สั้นเลยหิวไปแซงไปแซงไม้ไว้หิวไปไว้เตียงไม่ใหญ่ ไม่หิวสูไม่หิว
โย่โย่โย่สิตัด ตัดบ่โย่โย่ แต่ว่าขนมแบบนี้
เก็บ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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น
ข้างเจอไว้กุ้ง
อายกมาเมย
หักนี่ฮะโอ้แดงมีเขาพ่วงนะโอ้คุณหล่นใช่ไหม
โอ้ยดิยังแซงหนึ่งนะมันข้างงาม่วงอะ ต้อยอะแม่
แรงหมดแรง
โอ้ยเยอะ
สิ่งบายะ
เก็บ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 อันเติมเป็นแซงนี่หิวไป ไว้หิวไอ้พุ่น หิวหิวไปไว้อันกระท่อมไม่ใหญ่
ไปไป
อายกไปทำ มันรุดทับอุ้ยหมดแดงก็ลายมึงนะพี่น้อง
แดง
ว้าวโอ้ยแซงนี่นะมันอ่อน หน่วยแดงๆนี่มันอ่อนนี่นี่อันนี้นะคืออ่อนโพดนี่นะกินบ่ได้ดอกมันอ่อนโพด มันแท้สีบ่อันนั่นน่ะมันเป็นวุ้นซื่อ
อะไรก็อยากได้อะเป็นแท่งนะ หนักอีกเลย หนัก
โอ้โหแบบคำแม่นขายก็หลายพันบาท
ขายนะ
เพราะว่าอ่าประมาณอ่าสอง ลูกสองลูกยี่สิบบาทเนาะลูกหนึ่งก็มีสามตา สามตาสี่ตา
ตอนปีกายเนี่ย
สองตา
นี่เหรอ
ขายถุงละยี่สิบยี่สิบ
เอาอยู่หน้าผมมาจะเอาลูกเป็ดลง
ปอกขายเด้อ
เอาลง
ขายออนไลน์นะคนนี้นะ
ออนไลน์เลยวัด
ขายทั้งหวานแล้วก็ขายทั้งแบบสดๆเลย น้ำตัวมันเป็นแซง
หามไป ไปไปหาม
แดง
หามไปโซดา สั้นบ่ได้ส่วนแบ่งได้
เป็นคนละลูกคนละลูก
หามไปไว้หามลากเอา แบ่งพี่น้องอันชาวบ้านเขาเจ้านั่งเต็มอยู่หั่นน่ะคือแบ่ง
เต็มรถคันเร่งสองคัน
โอ้โหพี่น้องเพิ่ม
บ้านอันนี้นักอีหลีวะ
คันเร่งเรามันบ่ใกล้เฮือนนะต้นนี้นี่บ่
เก็บเก็บซิมอน แต่ว่าไปเฮ็ดหวานมักตาลแซ่บเลยพี่น้องเอาตัวที่มันอ่อนๆนะเป็นวุ้นๆนะ ใส่กะทิเนาะ ใส่กะทิมันสิหอมเด้หอมหวานมันเข้ากันกับกะทิ
ห้ามมาย่อนี่ห้ามได้อยู่
สดามาเนาะ
มาสามคนมา
หาม
ห้ามช่องช่อยกันดิ จะได้ห้ามก็
<laughs> มาตั้งเงาไว้มันเหี่ย
เกี่ยวเด้อก็คาเด้อเด้อ
หามหน่อยทำ ยกเอาที่เป็นแซงนะยกเอา
ทำมาหับน้ำข่อยนี่ซิมอนเอา
บ่บ่ได้บอกใครเลยไปแต่เช้า
อย่าถิ่มอะไรมันสิแตก มันรุดแม้แต่หมาเหี้ย
คนบักใหญ่แบกตาลแท่งเดียวจนโต๊ะแตกเนาะครับ
เออหมูแดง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 
เอาหามเอาลงแก๊บเด้อลูก
เร็วจับจับ
โอ้ยเหยียบแก้วแตกเลยครับ นี่
หามไป
ใส่เกิบด้วยครับเด้อ
หามไปโลดพุ่น
หามไป
ไม่ใส่เกิบเหยียบน้ำได้กี่
หาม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 
ไปไปไป
หามได้บ่
เก็บไปมันเบิดเด้อ อันหมากล้นมันละกล่องอยู่ห้ากระสอบมาใส่โลด
โอ้ยเสียดายเด้เป็นอีหยังนี่
เก็บไป
นะ
แซงเลยนะอ่อนโพด ถ้าหน่วยดำๆนะแม่นอยู่ผู้ดีกิน ขาวๆนะอ่อนแต่ว่ายังหลายหลายเลยพี่น้องยังประมาณ อุ้ยยังหลายแซง
ต้นนี่นี่นะถ้าแม่นบ่ใกล้เฮือนเขาเช้าหล่องโอ้ยเอาไว้
อันนี้นะพ่อเพิ่นปลูกปลูกหลายต้นอยู่มันเป็นหมากสองต้นแต่ว่าตัดถิ่มต้นหนึ่งมันใกล้เฮือนเขาเจ้า แต่ว่าต้นหนึ่งน่ะเป็นตัวผู้
บักแดดเหลืองด้วย
ไม่หิวไม่ทำนี่
เอาไม่ลูกมันหมดแดง
ไอหิวหิวพุระแซงพุระแซง
โย่หมูแดงโย่โย่หมูแดง
ให้มองลูกอย่ามอง
โย่หมูแดงโย่
หามไปซิมอนกระซ้ำนะ
แดง
โอ้ยมาแจ้งก่อน
อ้าว
หามซิมอนพอใจ
จะชอบป่านเนี่ยหามมาใส่
เยบเยบ
ไป
ไปไปไป
เออไปของรัก
หิวไป เนี่ยแซงน้ำซาลอยนี่คืออ่อนอ่อนโพดอันเนี้ยอ่อนอ่อนจะกินบ่ได้พุ่นแหละ
หน่วยใหญ่
กระสอบเปล่า
เก็บเบิด
ข้าแก้วแตก
อันนี้เราไป ดูมันหน้าคนนี้
เก็บเก็บใส่กระสอบใส่กระสอบใส่กระสอบ
อ่านี่ชู เอาไปให้อำมาลาเด้อนี่เด้อ นี่พายออกไปเอาพัดแอล
ทอง
หามหาม
พ่อปะ มาใส่พ่อไปแดก ทำใส่บอลทำ
เอา
อาหามไป
มือนี่มันเป็นไง
หามมาพี่
ต่อลงให้คนใหญ่แน่
หามมาพี่
จะเอาไปผ้ากินก็ตัวนี้ โย่นะ
เก็บใส่เก็บใส่
หามในวันกับเหมยไว้
ไปไหม
ฮะโอ้ยเก็บเข่าดิคุณได้หน่วยออกเบิด
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแดงหมดแดงเฮ้ยเบิ่งคะแนนให้ข้อนี่ หนึ่งสองสามสี่ เอ้ย
จะปีก
ยังไม่ใช่นี่
โอ้ตายลูก
เอ้ย
เบิดแล้วบ่ มันคงขาดกินเข้าไปไล่ออก
แล้วเจาะแล้วคือ
ไว้ไว้ เอาลง อืมโอ้ย พี่น้องจ๋ามาเบิ่งมักตาลโพดโพโพดโพมักตาล อันนี้ยังบ่ทันได้ อันนี้ยังหลายอยู่ยังประมาณ อุ้ยยังเป็นเป็นชาวแซงหมดเด้อ
ไงใช่
มักตาลแต่อันนี้สิเป็นมักตาลพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่ สังเกตเบิ่ง
พ่อพ่อตามนี้
อาลูกอายเลย
โอ้ โธ่มักตาล
เอาลูกง่ายพ่อลูก
ไปไว้
เอาผมง่วงทุกคนมาเปอร์เซ็นต์
ผ้าบ่เป็นดอกน้ำมาว่า
ตะปูเก้า
ผ้ามันออกเบิดเลย
มักตาลพี่น้องจ๋า
นะ
ได้เป็นขั้นรถต้นเดียว
ขนมได้หาแลกเงินมันวะ ยังคุกอยู่นี่
แต่ว่าต้นนี่นะมันเป็นต้นตัวผู้เนาะ
ในนานั้น
นี่ต้นนี้ตัวแม่แต่ว่ายังหลายเด้ แต่มันยังอ่อน
ยังบ่เป็นอยู่
นั่น มันยังอ่อนอยู่ ยังหลายแซงอยู่ ต้นตัวผู้ต้นนี้ เสร็จไหนคนขึ้นรถบ่บัดนี้ ฮะ
เนาะ
ขนสองรอบ
คนรถเขามาบ่ล้มบ่
เอ่อได้ ลมโอ้ยหามไปรถ
มันจังบ่อันไหนให้พ่ออันอีเมยคนรถ
เดี๋ยวสิเอาไปปอกออกไปแล้วเอาไปปอกแล้วแฮน
ได้อยู่ดอก
สาวันกับซอยลอยเอาไปขายก็ต้องเมย
เจ็ดหวานน้ำเนาะน้ำตาลลอยมักตาลลอยแก้วนี่
ถุงละยี่สิบบาทสิบบาท ไปไปค้นขึ้นรถได้บาทนี้นะ เอาตัวไหนอันกะละมังนี่แม่เขาเจ้ากินนี่
หามาบักขี้มอน
อากาซามใหญ่นี่
อาจารย์ยัง
หาไม้เขาเจ้านี่
โอ้ไม่เข้าพี่ เอา
อ้าว อยากผ้ากินไปหาผ้ามาแม่
ผ้าเราแจ็คบอลเมียนเด้อบ่เป็นผ้ากล่อง
ป้าเฮือนถูกไหม ป้าเฮือนไปลูก
นี่
เมื่อเงินไปเลยเมื่อเอากระสอบไปลูกเมื่อเอากระสอบ
เอาไปป้าเฮือนถูกไป ยกเอาคนละอ่านช่องอ่านกับพ่อเลยไป
ไปไปยกขึ้นรถ
ไป
ถอยรถมาเอาเลย
บอกไฟพารถสบาย
ก็เอาซุ้มนี้กินก่อน
น้ำแท้กับประสาททั้งนั้นขวดใหญ่พอ
ไปแปะทั้ง
อายกขึ้นยกขึ้น
ก่อน มักแซงมันจะสด
เก็บออกนา
เต็มไว้แล้ว
อันตัวลูกมันเออเก็บ
เอาหมากลูกมันนี่ใช่ก่อนแล้วแซงมันปุ่มปุ่มทั้งยัดไว้
เอาเอิดเมื่อ
ถ้ามันเมือง
เอาคือบ่พากันผ้ากินเหรอ
ใช่
บ่คือบ่พากันผ้ากิน
จงไว้
มันสิขายแล้วเขากินบ่ลง
ลุงเขาไปเสีย
เขาเจ้าเก็บเมื่อผ้าอยู่เฮือน
เขา ตะวันว่าลักบ่
เมื่อผ้าเงินไปเงินมัน
เขาเจ้าคนเมื่อแล้ว
กูขี้ข้านเลี้ยง
ขายไปถ้าผ้าขายบัดมือ
ทีละหมากมันมาก่อน
ทุกหมา
กินบ่ทุกแต่ว่ามันต้องออกมาเด้อเทื่อแล้วแซงนะ
เออไปได้จะเอิดเอา
แถวมา
ยัดเลี้ยงใช่เออ
อายกขึ้นยกขึ้น
เก็บเก็บครับ เป็นหมาก
พี่น้องจ๋า อันลำพังกินเนี่ยมันกินบ่เบิดอยู่แล้วเนาะกินแค่อัน
ไม่เท่าเลย
ผู้ละลูกสองลูกก็อิ่มแล้ว
แม่มันบ่เบิด
มันหลายเกินเพราะฉะนั้นเฮาก็สิเอาไป
เขาเต็มรถแล้วเขาก็สิป่า
ขายพร้อม ขายถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เต็มรถมันเป็นสิอ่ะ
ผ้าแล้วขาย พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้า
อย่าไปยกมันจะเจ็บแอว
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
นั่นแม่เอามามันล่นนะ
สบายดี
สบายดี
เอามามันล่นนั่นเห็นไหม